มีหน้านรกขุมที่หลวงปู่ไปเที่ยวนะ ลูกนะช่องวิเชียรทองหล่อนะจึงมีแต่พระเถรเณรชีอุบาสิกาเต็มอยู่ อ๋อด้วยเหตุนี้เอง มันก็อย่างนี้แหละ ทำบุญอยู่แต่ไม่รู้บุญทำบาปแต่ก็ไม่รู้บาป กินของแสลงตลอดตลอดแต่ไม่รู้ว่าของแสลงยาพิษกินตลอดแต่ไม่ทราบว่าเป็นยาพิษ น้อยนักนะลูกนะ ที่จะเข้าใจเรื่องธรรมะ ใครเป็นผู้ ไอ้ที่เป็นครูเป็นบาเป็นแบบเป็นแผนแผนเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ก็พระ พระ ต้องเข้าใจเรื่องธรรมะ เข้าใจเรื่องพระวินัยด้วย สมควรที่จะดูด่าว่ากล่าวลูกศิษย์ลูกหาผู้ใกล้ชิดก็สมควร อย่าให้เขาเป็นบาปเป็นกรรมสร้างบาปหามดิ ไม่ใช่ว่าอุ้ยไม่กล้าดุด่าว่ากล่าวเขากลัวเขาจะโกรธจะเกลียดเอ้าเราติเตียนตัก เตือนเขาด้วยคุณงามความดีแม้เขาตกไปในที่ชั่วนี่เราจะกลัวอะไร นั่นเรื่องของเรื่อง ถ้าเขาเคารพเราจริง รับรองได้เลยว่าเขาไม่โกรธไม่เกลียดเรา อืมเขายิ่งจะหมอบราบคาบให้ผู้เป็นครูผู้เป็นบาเปรียบเสมือนพ่อเหมือนแม่ที่รักเขาอะ ไม่ใช่ว่าเป็นผีบ้านี่ เราต้องเข้าใจด้วย ก็เหมือนหลวงปู่อย่างนี้ ทำไมหลวงปู่จึงจึงกล้าตำหนิตีเตียนหมู่คณะครูบาอาจารย์ ทั้งที่ก่อนไม่เคยเป็น เราติเพื่อความสามัคคี เราไม่ได้ตำหนิติเตียนเพื่อประมาทจาบจ้วงก้าวร้าวผู้หนึ่งผู้ใด เราตำหนิด้วยความบริสุทธิ์ตามพระวินัย เราอยากเห็นพระ เป็นพระเทสามัคคีที่ทำที่วินัย ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาพระเจ้าตรัสแล้วเนี่ย ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่นั่น ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ เมื่อเราตถาคตจากพวกท่านทั้งหลายไปแล้วจากพวกเธอไปแล้ว อย่าคิดว่า ศาสดาจากไปแล้วจะไม่มีที่พึ่งหลักธรรมหลักวินัยนั้นแหละ เป็นตัวแทนของเราตถาคต เป็นที่พึ่งของพวกท่านทั้งหลายเมื่อเราตถาคตจากพวกเธอไปแล้ว เห็นไหมล่ะ และก็บัญญัติ เวลาที่พระองค์ เข้าสู่มหาปรินิพพานแล้ว ให้คณะสงฆ์ทำสังคายนา และกองหลักธรรมหลักวินัยที่พระเจ้าแสดงไว้แล้วถูกต้องดีงามด้วยความบริสุทธิ์เบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายที่สุด พระวินัย จะต้องไม่ให้ด่างพร้อย จะต้องอยู่อย่างนี้ ไม่งั้นพระมหากัสสปะเถระเจ้า ที่พระพุทธองค์ทรงไว้วางพระทัยเนี่ย จะ เป็นประธานสงฆ์หรือ เห็นไหมล่ะ พระองค์คือพระพุทธเจ้ายกย่องพระมหากัสสปะเถระเจ้า เพราะพระองค์เจ้านี่ว่าผู้ที่ทำสังคายนา ครั้งแรกจะต้องเป็นพระมหากัสสปะเถระเจ้า และเป็นผู้ที่รวบรวมหลักพระวินัยไว้ทั้งหมด นี่พวกเราทุกวันนี้ เรียนไปเรียนไปก็เรียนไปหาอยู่หากิน ไม่ได้เรียนด้วยความเคารพ ไม่ได้จบที่ใจแห่งความเคารพนี่ หรือลูกว่าไง เปล อันนี้น่าจะกินได้ อันนี้น่าจะอนุโลมได้ อันนี้น่าจะผ่อนสั้นผ่อนยาวได้เปลทำไม ถ้าใจมีความเคารพแล้ว มันก็จบตรงนั้น นั่นในเรื่องของเรื่องมัน